เรามาดูข้อที่ สาม กันนะคะ ถ้า root x ส่วน แปด บวกกับ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ เท่ากับรากที่ สาม ของ หกสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วค่าของ x อยู่ในช่วงใดนะคะ เราก็จะมาทำการแก้สมการเพื่อหาค่า x เนี่ยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ root x ส่วน แปด บวกกับ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ นะคะ จะเท่ากับตัวนี้เป็นรากที่ สาม นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยน หกสิบสี่ ซึ่ง หกสิบสี่ ก็คือ สี่กำลังสามนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสามนะคะ เพราะนั้นก็จะถอดรากที่ สาม ได้เป็น สี่ ส่วน ห้า นะคะ ทีนี้เราก็จะทำการหาค่า x นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ส่วน ห้า ลบกับ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ นะคะ ทำส่วนให้เท่ากัน ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ตัวข้างหน้าก็จะคูณด้วย สี่ นะคะ ก็คือ สิบหก ลบ สิบเอ็ด ซึ่งก็เท่ากับ ห้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ หรือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการแก้สมการ root x ส่วน แปด เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ นะคะ ทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้เท่ากับ x ส่วน แปด เท่ากับ หนึ่งกำลังสองเป็น หนึ่ง สี่กำลังสองเป็น สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้น สิบหก x ก็เท่ากับ แปด คูณ หนึ่ง x ก็จะเท่ากับ แปด ส่วน สิบหก ซึ่งก็จะมีค่าเป็น แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก เป็น หนึ่ง ส่วน สอง นะคะ เพราะนั้น หนึ่ง ส่วน สอง ก็จะอยู่ในช่วงของข้อนี้นะคะ คำตอบของข้อที่ สาม ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ